ตัดกกไม้ก็บ่แล้ว มื้อนี้บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ลมเย็นๆ ฝนปล่อยๆ อากาศหนาวๆ เนาะ
สบายดีป้า
ป้าไปเถียงสาวรรณปะ สาววรรณกับสาวแสงไปหาเห็ดก่อพี่น้อง ไปหาเห็ดก่ออยู่ห้วยอยู่ป่ายาง หังกะมาเมื่อกี้จักได้บ่ได้ จักสิไปหาเห็ดหยังแต่ละมื้อ เห็ดหยังกะเบิด เห็ดหยังกะเซาออก เห็ดละโงกออกช่วงนั้นก็พอได้แกงอยู่ กับเซาออกแล้วเบิดแล้ว เห็ดปวกไปหาสองมื้อก็เบิดบ่ได้ สาวแสงก็ออกมาตั้งแต่เช้า เดี๋ยวก็สิได้เมือเปิดร้าน ได้หลายอยู่
ได้พอแกงจ้า
สรุปมันออกบ่ เห็ดหยังเดี๋ยวนี้ เห็ดก่อหรือเห็ดหยัง
เห็ดก่อ
อันนี้คือเห็ดห้วยพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่เพิ่นว่า นิสัย คือมีแต่ดอกเฒ่าๆ แท้
โอ้ พอดี
วาสนาอีเฒ่า
อันนี้คือเห็ดก่อ
หาจนเหงาค่ะ วันเห็ดอะไร
ไปสองคนนี้ ทางนี้มันออกบ่หลายบ่
โอ้ย
หาลวงหนา
เข้าไปพายเอาเท่าใดกะต่า ซุมเฮา
เขาหาไปแล้ว
ซุมเฮาไปช่วย
กว่าสิไปฮอด อันนี้เห็ดก่อพี่น้อง แท้จริงมันก็ออกขาวๆ อยากออกแดงๆ อยู่
ใส่น้ำเลยบ่
แล้วแต่ล้างเลยวะ
ล้างแกงเลย กินข้าวเช้า
นี่ อันนี้คือเห็ดถ่านเนาะ แต่เห็ดโคกเขาเจ้าอ่ะ มันก็ออกอยู่เด้ หัดเป็นเห็ดเผิ่งหั่นเด้
แม่นบ่
เห็ดเผิ่งอีหยัง เห็ดเผิ่งดอกใหญ่ๆ อ่ะ
ตะกล้วย
บ่ได้ไปหาเนาะแถวนี้
เออ เดี๋ยวอันหานะไปได้
อันนี้ดอกน้อยมันพี่น้อง แต่ว่าเห็ดก่อนี่แกงแซ่บเด้อพี่น้อง ดอกมันหนา ดอกมันแข็ง มันอยู่ตามใบยางอ่ะ เนาะ ไปเคลียร์หาเนี่ย ซ้ำนี่ยังบ่ทันได้พ่นดินเด้นี่
โอ้ย มันยังอยู่ลุบ
ขนาดดอกใหญ่ยังบ่ทันพ่นดิน <laughs> นี่
มื้อหน้าคันสิไปถือ
อันนี้คือบานนะ มันดอกหนา ดอกแข็งเนาะ แกงมันสิกรอบ แล้วก็หอมพร้อม คุณยายมัก แกงเห็ดก่อเนี่ย อันดอกน้อยมันเนี่ย มันออกหลายมื้อแล้วเนี่ย
ถ้าก็เลิกออกวันนี้กับมื้อนี้
มันก็ยัง
ไปสู้เขาหาบ่
ทำอิฐก็ว่าสิไปสู้เขาบัดไปแล้วเข้าไปปลาหาเอง
ไปปลา
อันนี้เฮ็ดอันนั้นพี่น้องอันนั้นบ่แม่นเฮ็ดก่อ
อันนี้ก็มันหมู่เดียวนึงดอกในหันนะลงบ่อนเขาเหลือ
ก็ได้พอแกงกับพอหยังอยู่ ก็พอบ่เสียเที่ยวเนาะ สิล้างแกงพี่น้อง เว้าฟื้นฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องผ้า แต่บ่ฮู้มันผ่าแต่มันน่าสิแถวนี้บ่
มันแมบทางนอนขอนแก่น
ปกตินี่เวลาผ้าห้องผ้าแตกมันสิห้องแม่เปียงเปียงธรรมดา
ต่ำเลย
ถ้าแมบแล้วต่ำลงแห้งๆน่ะ
อ๋อ
ผ้าเนาะ บ่ฮู้มันผ่ากกส่วนใหญ่มันสิผ่ากกไม้
เฮาว่ากกใหม่ที่มีสายไฟแน่ๆเลย
จักมันผ่าในสายบ่เห็นว่าปีก่อนน่ะกา ปั้งรถยามมื้อแลงช่วงค่ำๆน่ะ
ในนี่
บ่ฮู้ว่ามันผ่าใส่บ่แล้วเพราะกกอันกกหยังนะ
เบิ่งนะบัก
กกกระเดา
กกกระเดา
ไก่ๆนึงเบิ่งบักไก่ๆนึง
บ่แล้วตายเลยเด้กกกุ่งก็ตาย
บักไก่ๆแน่เบิ่งแล้วบ่แล้วผัด
อยู่ในสวนอ้อย เมื่อคืนนี่ฝนตกช่วง 2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละพี่น้อง
ซึ่งเจ้าบ่เห็นบ่ซะตอนนั้นไฟมันไฟใหม่อยู่
9 โมง 10 โมง
ตกแห้งเอิดเอิดมา ทีนี้ก็ให้ยายเขาไปนอนเปิดแอร์ให้ สักพักผ้าแตกเปียงปังเปียงปังก็เลยไปปิดอันเอาสวิตช์ไฟเอาสวิตช์แอร์ลงแล้วก็เปิดพัดลมให้ยาย
ใครเนี่ย
พอเวลาอันผ้าแตกผ้าห้องแห้งๆสวิตช์ไฟพวก สวิตช์แอร์พวกสวิตช์ปั๊มน้ำอย่างไรต้องเอาลงได้เวลาผ้าแตกแล้วมันไหม มันอันนั้นนะมันสอด
ใครนะคะบ่มีหยังเลย
สักพักแม่เปี่ยงลงมาพี่น้อง
ดับเบิด
จนสะเดิด กำลังว่าสินอน
พัดจิกหัว
เฮานะแม่
เปี่ยงลงมาที่สองไฟดับปึ๊บ หังกะมาเมื่อกี้จน9
เฮา
โมง
ตอนเฮานอนหลับ
แม่ทำอิฐนางกันอย่างหอดเทียงลุงเลิน <laughs> กักอยู่
ตอนแรกเสียงฮือฮือฮืออยู่ นอนอยู่ข้างในมันแมบเข้ามาในกระจกนั่นเด้ เปี่ยงป๊าดโถ แต่อยู่แถวแถวใกล้ๆแล้วบ่ฮู้ว่าอยู่แถวกกไม้กกใด
มันสะเทือนเนาะ
ผ้าไผกระดับ
อยู่ทางผุด
บัดที่นี่นอนบ่ได้ <laughs> คุณยายก็ออกมาเปิดประตูมัน ตอนแรกบ่มีก็นอนอยู่ในโซฟาดึงลงมานอน นอนก็บ่ได้อีกบัดนี้ลงมานอนอยู่กับพื้นกระเบื้องไปเปิดหน้าต่างออกมันฮ้อน จังว่ายุงมากินบัดนี้นอนกันแย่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 ยุงโอ้ย
บ่แรงบ่แรงบ่แรง
สรุปแล้วบ่ได้นอนทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุก ตุ๊กแกก็มาฮ้องอยู่เบิดคืน
บ่เคยเห็น
ห้องเพิ่นห้องอยู่ในเฮือนเอาแตะเก่ามันห้องอยู่บ่
ใช่เขาใช้ห้องนอนมัน
บ่เคยเห็นเจ้าอะ บ่เคยเห็นเจ้ามานอน
ห้องไปอยู่ในเฮือนแล้วมันดังก้อง ตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่ แล้วก็ออกมาส่องหาได้มาส่องหาตุ๊กแกมันห้องใส่
ตื่นแม่ตื่นแม่
แล้วบ่เห็นมันสงสัยมันห้องอยู่เทิงเพดานหรือห้องอยู่ไส เดี๋ยวดังแห้งๆ
ตอนมันแมบตอนไฟสีดับนะชุมเฮาไปหอดเฮือนนั่นเด้ มันกระจกเบิดสองข้างเนาะมันซ้อนเบิดจะสิไปหลีอยู่ใช่ไหมอยู่
เวลาผ้าแม่ผ้าแลบแต่ละที่อ่ะถ้าเป็นกระจกนะพี่น้องบ้าน
เฮ้ย จุ่มผม
มันดุ
กระจกมันเห็นเบิดเด้ซ้ำก็อยู่กลางเดินแม่มาบ่ได้จน
บ่มีบอลลี่
บ่มีหม่องหลบ
เต้นขึ้นไปหมู่ในเตียงแล้วมันสะเทือนเบิดพื้นเลยตึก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 ไว้
เวลามันผ่าแตกแห้งอะมันสะเทือนเด้
เข้าวะ
เนาะ
เฮือนนี่นะมันอยู่กลางน้ำอยู่ผัดย่าน
แถมยังไปอยู่กลางน้ำอีก
ย่านว่า
เฮ็ดหยัง
ผ้าม่านก็บ่มีกระจกก็ดี
มันสิไปผ่าคันไดทางเขาแล้วก็เอาออกผู้ไทย
แม่มาแต่ละที่บ่มีหม่องอยู่เฮือนประเทศหลังน้อยๆบ่มีหม่องหลบนะ คันแบบแนมบ่เห็นหยังก็โอเคอยู่
มันเห็นเบิดเหลือมเธอใดนะ
ไฟกระดับสอดแจ้งตื่นมาฝนตกอีก
ห้องเมือมาตอน3 โมงที่4 โมงเช้า
คนบ่ได้หลับได้นอน
ไผยังบ่มา
หมาก็มาหอนอีกบัดนี้ลูกมาไล่หมาอีก มันมานอนหน้าประตูหั่นเด้
บ่
ต้องใช้
จัก
กล้า
เฮาละ
มันหอนอิหยังเด้ ดีแต่ไฟดับดีแต่มีโซลาร์เซลล์รอบๆบ้านพี่น้องมา เวลาลูกมามันก็สว่างอยู่มันก็แนมเห็นหยัง
ตอนคอยหมุนเข้าไปนะฮะนั่น โอ้ย สององค์ ใครแต่เขาบอกห้องตายไม่ก็ตื่น แต่คือมีอีหลีตื่นสวดเนาะตัวคือเป็นโลกนะ ก็เลยแบบ ตกใจเบิดบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่เขาเห็นเขาบ่เคยลงไปจักเทื่อใด
ข้อยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
มันขาดเดี๋ยวนี้นะเห็ดดูอึมถึก
มันทะลุเข้าทางนาพี่นะ
ใช่ว่าอันยามแรกนะเขาปาดแม่นบ่ตอนนั้น
มันบ่อยู่
เข้าป่านแล้วบัดที่นี่นะต้นคือมันเป็นโพรงต้นไม้แล้วนะแล้วเขาผัดเอาดินไปถมแล้วคือมันเป็นโพรงไว้แล้วแหละ
มันบ่อยู่แล้วมันต้อง
น้ำมันเลยไปเสาะ
เอาปูนเนาะไปกั้น
มันสิเข้าฮอดหน้าเลยได้
ต้นไม้ก็คนลงไปเครื่องกลางแล้วต้นสมทอ
ปลาบักหลายๆเนาะมันกินเข้ามาแล้วเนาะเพื่อเบิดฝนเลยเบิดเติบแล้วจังหวะเฮ็ด
เป็นโพรงเนาะ
เห็ดก่อนี่มันออกเฉพาะแบบห้วยเด้
ใหม่
ตามโคกนี่บ่มี ตามห้วยตามป่ายางเนาะ หรือว่าไทยเขาเรียกว่ายางนา
ทางนี้ยางพารา
อันนี้มันออกตามเนี่ยใบตองอ่ะ ใบตองย่าง แต่ว่าเห็ดในป่ายางมันสิออกเห็ดกอ
เห็ดโคกเห็ดสะ
เห็ดคกเห็ดสาก
ก็เห็ดไข่
เห็ดไข่ก็ออกบ่
ออกอยู่มันสิเป็นโพนตามอันเดตามหัวมันเป็นโพนเป็นจอ
แต่ว่าเห็ดไข่ส่วนใหญ่มันออกตามโพนพี่น้อง
แคมหวยนะ
โพนปวกหรือว่าจอมปลวกเก่า ถ้าเป็นแบบเป็นคึมนี่ก็ออก
อืม
เนี่ยในนาอัน
ขึ้นแบบนี้ ขึ้นดิ
อีตานี่นะ
เออ
ไปหามันได้เป็น10กว่าดอก
เฮาเบิ่งในคลิปเจ้าบักหลายๆ
มันเป็นบ่ได้เป็นโพนมันเป็นคึมมันได้เดียวมันบ่คือจอบ
ไปมันก็พอวอพอแดง
ไปสิไปหาเห็ดไข่ซะปะ มันสิไปเอา
เห็ดไข่ก็ออกหลายแต่ว่าเห็ดไข่ราคาแพงเด้ กิโลหนึ่งหลายแสน 4-5 แสน
หาแสน ว่าสิซื้อ
คันดอกจุ่มมันละล่างง่ายคันมันดอกแก่มัน
ใครแต่ไปแบบ ฝนบ่ตกนะขี้ดินมันบ่พง
มันตกแฮง
มันตกอยู่เนาะ มันไปตองปก
มันหอดบ่ทันได้โพด
สรุปแล้วเขาได้หลายบ่
เขาได้เต็มตา หากเขาทันได้อยู่
อันนี้พวกนางก็สิไปฮอดกระสายแล้ว
เขานะเจ้าถิ่นเฮ้ยเฮาน่ะบ่
เข้าไป
ตื่น
แม่น
ป่าซุมเฮา
มาแล้วเขาไปโลด
เขารู้จักบ่อนแน่
ตอนแรกว่าสิไปสู้เขาหา ไปพอตื่นมาเขาไปแล้ว
ไปปะ
สงสัยเข้าไปแต่5 โมง โมงเช้าเขาผัดไก่หวยเนาะตื่นมาแล้วเหยาะลงไป
เพื่อนเขาไปฮอดแล้วเขาสิออกมาแล้ว
เขาเลาะลงหอดบ่ได้ว่า
อันนี้ก็พ่อแกงอยู่ หาเห็ดสมัยซุมื้อนี่ก็
เขายื้อ
ยากอยู่เด้
อี
เพอเขาเจ้าเยือง
อีนายบรรณพองอันนี้ชื่อบองบอง ยังเอาเฮ็ดใคร
เขาเยืองเห็ด
มัดโขกมัดโขกไปแต่ละมื้อนะ
ตื่นเช้ามาก็หายามมื้อแลงก็หาอีก
เราคายอยู่ผู้เดียว กลางเว้นแล้วเรานอน กลางคืนเราไปหาเห็ดไข่
ซุมื้อก็เลยหายาก แถมมันก็ออกอยู่แต่ว่า สู้คนบ่ได้ว่าแต่โผล่ขึ้นมา คนก็เก็บโลด มันก็เลยแทบบ่มีเสื้อเห็ดนั่นเด้เนาะ มันบ่มีโอกาสได้เน่าเลย
เบิดเถอะบัดนี้ ซื้ออยู่ตลาดมาทิมซื้อรถมา
แต่ว่าอยู่ตลาดเขาก็บ่ได้เข้าตั้งแต่อันนั้นก็บ่ได้ค่อยเข้าในเมืองเลยพี่น้องตั้งแต่ดำนา
ไปเห็น
เขาเฮ็ดอยู่ตลาดน่ะหลาย เฮ็ดอันนี้แหละเฮ็ดรวมเฮ็ด เดี๋ยวรอลุ้นว่าเฮ็ดหยังสิออกต่อ ก็บ่ได้มีเฮ็ดหยังดอกช่วงนี้ก็
มาปี
นอกจากรอแต่เห็ดปวกออก
เฮ็ดซ้ำมาปีเด้มันออกของมันเฮ็ดออกไปเลาะเบิ่งบ่
กับเห็ดสมปี
ดอกน้ำข้าวแต่
ไปช่วยๆนั่นบ่
เขาแล้วนี่ก็ไป
ลูกน้องก็จักไปใส่เข้าป่าอีกแล้วบ่จัก
เมื่อบานผู้หนึ่ง สองคน
บอกเขาสิไปเลี้ยงงัวผู้หนึ่งเขาเปลี่ยนกัน
ซีมอนในเหมือนในเมื่อวานนี้พรใส่ไปเลี้ยง
อีกผู้หนึ่งก็เข้าป่า
ผู้หนึ่งไปนะแม่เด้เมื่อกี้สอนสามคน
ไปดำนาอุดมไซพุ่น
เขาไปดำนาบ่จักเนาะ
ไปทางไหนนี่เด้บางทีเจ้า
สอนสามคน
โอ้
ไปเบิดสามบ่
ปะเหลลุงหลักกับปะ
ก่อนไป
บักคำคนหนึ่ง
ผู้หนึ่งอันไปเลี้ยงงัวสงสัยเขาไปดำนาซอยอัน ป่าซอยลุงเขาบ่จัก
ของตะกี้เขามาสวยเลยนะ
บ้านเขาเจ้าแห้งแห้งแล้งพี่น้อง ยังบ่ได้พากันดำนาอยู่
มันเหงาเลย
ยังพากันสูบน้ำอยู่
ตัวหอดมาจากคนเมื่อคืนมันมาทางไหน
อ้อ เมื่อคืนก็ฝนแห้งอยู่
คนมันมาทางบ้านนั้นเข้าคนละเมื่อคืนนี่
เพราะคนไปทางนี้กันยายนะไปหาแล้ว เราไปประจำ
เขาเอามาเบิดโดโอ้ย
ตกแม่น
อึดนั่นน่ะ
ขนาดเบิ่งชุมเฮา
เมื่อคืนเขาไปส่องฟ้าให้เบิ่ง
เพราะนั้นยังเรือมานจุ่มเนาะขางหวยโอ้สำมวนอีเดียได้สับงาบ
บ้านพอมันโหลดอยู่พอ
หึ
มันโหลด
เอ้าลืมเบิ่ง
อุ้ยระวังหัวต่ำเลยนะ
อันนี้คืออาหารเช้าอันนี้เฮ็ดโคกแล้ววะนี่ หรืออยู่ห้วยกันบ่
หวยคือกัน
มันอยู่หวยหากเป็นเฮ็ดกอโคกค่ะแล้วแบบออกดิมๆแถวไหนาเด็ก นี่คันเฮ็ดกอแท้สิเป็นแบบนี้
ขนาดมันเถามันยังแข็งเลย
ดอกหนาๆแข็ง
ปิ้งตำป่นมันก็เสียบไงปิ้งแล้วมันสิแบบหอมๆมันๆ มันก็หวานๆคือใส่น้ำตาลนี่ <laughs> เมื่อวานนี้เอามาลาสวงแตงใส่เป็นนัว
มันบ่ได้มอดใช่ปะ
มันได้เท่าใด
หยิบตัวไหนเลย
ตัวเทิงชุด
เต็มเลยเด้
เมื่อเปิดร้านต่อบ่นี่
ไปเบิ่งดูค่ะ
เปิดอย่าส่วนเลย
ตอนแรกมีคนอัน
มันอยากไป
สั่งออเดอร์มาเค้ก4ก้อนเค้กเลยจะก้อนในตู้นะ
สี่ค่ะเอาไหมคะ
4บ่ เอาข้าวเลยจากอัน
สองบอก บ่ได้เบิ่ง จักขายไปนำ
เค้ก4 ก้อนแล้วก็น้ำ5แก้วเพิ่นโอนเงินมาเรียบร้อย300บาทเพิ่นบอกว่าทักไปหาสวรรค์สวรรค์บ่ตอบ เมื่อเช้านี่แล้ว
เฮาทันได้อ่านแชทซ้ำ
เพิ่นก็เลยทักมาหาบ่าวหมีแล้วก็โอนเงินมา300บาทค่าเค้กแล้วก็ค่าน้ำ
ไฟดับจ้าบ่มีสัญญาณเด้อ แสดงว่าเอาเค้กนะเอาเลยบอกเหลือค่ะ
ขอโทษเด้อจ้า
และที่นี่ เพิ่นละแชทมาบอกอีกทีว่า
เจ้าก็ขอบคุณขนมข่อยไปแล้ว
หรือว่ามื้อเป็นมื้ออื่น
มันบ่
เพราะว่าเพิ่นสิสั่งซื้อไปให้เขาแล้วเขาบ่อยู่หั้นเด้
มันบ่มีครับนี่นะปกติ
ไฟดับพี่น้องสวรรค์ไปหาเห็ดบ่ทันได้เล่นโทรศัพท์เลย ถ้าก็มาฮอดบ้านฮอดเที่ยงนี่
แบตกระเบิด
มันมาเบิ่งมาเบิ่งมันบ่ได้เนี่ย มันขาวคนแรกมันมีหยัง
มันขาวแค่แรก
มีแต่3 นาทีเท่านั้นทำเนาะมันได้
10 นาที
นี่แหละอาหารเช้าพี่น้อง จะแกงเห็ดก่อ ได้บ่หลาย นั่นนี่เหรอซีมอนนะ ไปเลี้ยงงัว
กันแล้วจังหวัด3 นาที
คนหนึ่ง
เจ้าผู้สอนไปนะบ่ได้ส่งเสือสีนี่
นั่นแล้วมันเลี้ยงงัว
เอาบักนะไป
ไปอีกคนนั้นสิไป นี่พี่น้องเห็ดก่อกะ ยังดอกหน่อยผู้ดีแกงอยู่
หลังเนี่ยเออสอนเนาะ
ล่างอีสามน้ำเนาะ มันดอกขาวสิครับมันถือแดดมันก็สิออกสีอันชมพู
มันใหญ่นะมันจะออกสีชมพู นี่ออก
คันดอกหน่อยมันก็สิเป็นสีขาวมันดอกแข็งเด้
นี่ไป
กาคุณ
แกงหอมพร้อม
เจ๊
แกงใส่ผักติ้วใส่ผักอีตูเนาะ
กาเจ๊
หอมหอม ไปเอาหม้อมาใส่ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ อาหารเช้าของเฮากันนี่แหละแกงเห็ด ทั้งน้ำทั้งตอนก็คือสิอิ่มอยู่ดอกเนาะ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
ไปเก็บผักติ้วมากับผักอีตู